ครับพี่น้อง หนูอ้อยนี่ครับผมพลาดสองรอบแล้วครับ หนูตัวใหญ่เขาเลยครับนี่หนูใหญ่เขาหนูพุกหนูเพงนี่แหละครับ แต่ที่นี่อ่ะ ผมไม่รู้ว่าเขามาทางไหนผมเลยวางสองอันเลยครับ เดี๋ยวเขาดูชาวคนมาลุ้นด้วยกันครับพี่น้อง เหยื่อสูตรเดิมนะครับพี่น้อง ใส่ไปเลยครับ ผมใส่เยอะแบบนี้เลยแหละครับพี่น้อง ไม่ใช่ข้าวเปียกนะครับ แกบล้วนๆเลยครับนี่ นี่ครับมีแต่แกบนะครับนี่ แกบผสม ข้าวเปียกนิดนึงครับ นี่ครับสูตรเด็ด น้ำยาปลาพันนุ่มครับพี่น้อง นี่ครับฉีดไปเลยครับพี่น้อง นี่ฉีดไปเลยครับ นี่พี่น้องเดี๋ยวชามาลุ้นกันพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวชาผมอัปเดตให้ดูครับตรงนี้นะครับสองกับนี่นะครับนี่ เราดูว่าจะมีตัวเขาไหมครับ